ไปเริ่มกันที่จังหวัดสุโขทัยกันก่อนเลยนะครับสถานการณ์ภัยแล้งที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยได้ส่งผลกระทบต่อไร่มันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของตำบลตลิ่งชันนะครับเพราะว่ามีการเพาะปลูกเกือบ สองหมื่น ไร่ด้วยกันภัยแล้งก็บอกว่าทำให้มันสำปะหลังนั้นใบเหี่ยวเฉาลำต้นก็แคะแกรนหัวมันเล็กลีบไม่สมบูรณ์นะครับเกษตรกรต้องทำการไถทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่กัน สองถึงสาม รอบจนขาดทุนซ้ำซากไปแล้วแล้วก็ทำให้ต้องสูญเสียรายได้จากการผลิตผลผลิตมันสำปะหลังนี่แหละกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทจึงอยากจะให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลเกษตรกรที่ยังคงเดือดร้อนด้วยในครั้งนี้ครับ
ค่ะโดยเจ้าหน้าที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางพร้อมเจ้าหน้าที่ทหารออกสำรวจแปลงนาและแหล่งน้ำในการทำนานะคะพร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรชาวนาในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มซึ่งมีกว่า
ครับ
สองแสน ไร่ที่ใช้น้ำในเขื่อนกิ้วคอหมาในการเกษตรและการทำนาปีให้ชะลอการทำนาออกไปก่อนจนกว่าจะมีฝนที่ตกลงมาเหนือเขื่อนและขอร้องอย่ากักน้ำไว้ให้น้ำนั้นไหลลงมาตามลำน้ำวังเพื่อเติมปริมาณน้ำในเขื่อนก่อนค่ะหลังปริมาณน้ำในเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนใหญ่ที่มีปริมาณน้ำนั้นลดลงมาเหลือไม่ถึงร้อยละยี่สิบของความจุอ่างก็คือเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะ
ครับขณะเดียวกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับศูนย์ฝนหลวงพิเศษก็ได้นำเครื่องบินจำนวนสี่ลำบรรทุกสารฝนหลวงขึ้นไปทำฝนหลวงบนพื้นที่นะครับในพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนวังร่มเกล้าเขื่อนทับสลาจังหวัดอุทัยธานีอ่างเก็บน้ำคลองโพจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา พื้นที่แล้วก็พื้นที่รุ่มรับน้ำของป่าสักชลสิทธิ์และพื้นที่ทางการเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ด้วยแล้วก็อุทัยธานีลพบุรีแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ตอนล่างโดยขณะนี้ก็ได้ทำฝนหลวงไปแล้วสิบสี่วัน บินไปแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเที่ยวบินใช้สารฝนหลวงไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตันซึ่งช่วงนี้จะเน้นในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเพื่อเติมน้ำฝนและกักเก็บน้ำในเขื่อนให้ได้มากที่สุดส่วนพื้นที่การเกษตรอื่นๆยังคงทำการบินทำฝนหลวงเพื่อเป็นการช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งเช่นเดิม ขณะที่ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครสวรรค์หรือว่าธกสเองก็พร้อมที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับเกษตรกรหลังประสบภัยแล้งนะครับรายละไม่เกิน สามหมื่น บาทตั้งแต่วันนี้แหละครับไปจนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากข้อมูลก็พบว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นาข้าวได้รับความเสียหายจากปัญหาภัยแล้งเป็นจำนวนมากคาดว่าจะมีชาวนาเข้ามากู้เงินกับธกสมากกว่า สี่หมื่น รายด้วยกัน